มีรายการหนึ่งที่ติดต่อเข้ามาคัด trainee จากทั่วๆเอเชีย หลายหมื่นคน เพื่อที่จะมาเก็บตัวเดบิวต์กรุ๊ปใหม่แค่ เจ็ด คนเท่านั้น ดังนั้นหมายความว่า standard ของรายการสูงมาก ๆ และ Final Stage ที่คัดเลือกคนเดบิวต์เอาแค่ เจ็ด ผมได้ที่ แปด สวัสดีครับ ผมนินจา To be number one Idol รุ่นที่ สิบ ครับ ยินดีที่ได้เจอทุกคนอีกครั้งครับ ผมเป็นเด็กกิจกรรมครับ เพิ่งได้รู้จักคำว่าโครงการ To be number one ก็ตอนที่ผมอายุประมาณ สิบห้า ผ่านไป หนึ่ง ปีเอาอายุ สิบหก แล้วก็ได้มีโอกาสเข้าแข่งขัน เป็นตัวแทนจากจังหวัดสุรินทร์ผ่านเข้ารอบมาที่ระดับภาค เป็นตัวแทนภาคอีสานขึ้นมาแข่งที่ระดับประเทศ เราได้มาฝึกฝนเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างเพิ่มขึ้นทั้งการเต้นการร้อง ทักษะการใช้ชีวิต อี คิว ไอ คิว ต่างๆ ในโครงการตอนที่เก็บตัวในบ้านเป็นเวลา หนึ่ง เดือนทุก ๆ สัปดาห์เราก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆ จนสุดท้ายได้กลายเป็นเยาวชนต้นแบบเก่งและดี To be number one Idol รุ่นที่ สิบ ชนะเลิศอันดับ สอง ระดับประเทศครับ หลังจากที่เราได้รับตำแหน่งเป็นแกนนำของแกนนำเยาวชนต้นแบบ เราก็ได้มีโอกาสตามเสด็จทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีหรือว่าองค์ประธานโครงการของพวกเราทั่วประเทศเพื่อที่จะประชาสัมพันธ์โครงการด้วย แล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีเป็นต้นแบบที่ดีให้กับเยาวชนทุกคนที่มีความฝันแบบเดียวกัน ต้องบอกว่าตอนนั้นน่ะเราก็ได้กอบโกยประสบการณ์ตรงนั้นนะครับเพื่อที่จะมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันต่อไป แล้วก็ต่อยอดจากสิ่งนั้นเพื่อขึ้นไปสู่สิ่งใหม่ที่ดีมากกว่าเดิม และกลับมาทำให้โครงการนี้เป็นที่รู้จักมากขึ้น
อยู่ตรงไหนโลกนี้มันกว้าง
หลังจากที่จบโครงการ To be number one ทุกๆคนต่างแยกย้ายกลับไปใช้ชีวิตและไปทำตามเป้าหมายที่ทุกคนมี แต่สิ่งที่ผมได้รับอีกอย่างหนึ่งก็คือการที่ผมกลายเป็นศิลปิน ในนามศิลปินกลุ่มโฟร์ทีน เด็กหนุ่มสี่คนที่มีเป้าหมายแบบเดียวกันคือการเป็นแรงบันดาลใจและเป็นตัวอย่างที่ดี ใช้คำว่าเราก็คือศิลปินกลุ่มหนึ่งแล้วกัน แต่ว่าเป็นศิลปินที่เราไม่ใช่มีหน้าที่แค่สร้างสรรค์ผลงานเพลง หรือว่าออกคอนเสิร์ต เรามีหน้าที่เป็นแบบอย่างที่ดีด้วย และเป็นแรงบันดาลใจที่ดีให้กับทุกๆ คนได้ด้วย ผมรู้สึกว่าสิ่งนี้บ่งบอกถึงการต่อยอดสิ่งที่เรารักสิ่งที่เป็นเป้าหมายของเราในชีวิต ต้องบอกว่าผมอยู่กับโฟร์ทีนมาเข้าปีที่ ห้า แล้ว เมื่อปีที่ผ่านมามีรายการหนึ่งที่ติดต่อเข้ามา ก็คือรายการช่วงเอเชีย ผมได้มีโอกาสลองไป cast รายการนี้ คือรายการช่วงเอเชียเนี่ยเป็นรายการที่เราจะคัด trainee จากทั่วๆเอเชีย หลายหมื่นคนเพื่อที่จะมาเก็บตัวเพื่อค้นหาเดบิวต์กรุ๊ปใหม่เป็นบอยแบนด์แค่เจ็ดคนเท่านั้น ต้องบอกว่าทุกๆคนที่อยู่ที่นั่นน่ะพร้อมที่จะกลายเป็นศิลปินได้ทุกๆคน ดังนั้นหมายความว่า standard ของรายการสูงมากๆ และเรื่องของการแข่งขันก็สูงตามไปด้วยเช่นกัน ซึ่งผมก็ได้ผ่านเข้าไปในรอบสุดท้าย หกสิบ คนจากทั่วเอเชีย การที่ผมได้ไปอยู่ร่วมกับผู้คนที่นั่นน่ะมันหลากหลายวัฒนธรรมอยู่แล้ว มันหลากหลายเชื้อชาติ การฝึกซ้อมที่ยากลำบากที่หนัก เราก็มีพื้นฐานจากโครงการนี้มาก่อน มันก็ทำให้จิตใจผมแข็งแกร่ง ผมใช้เวลาทั้งหมด สี่ เดือน ก็อยู่จน Final Stage ที่คัดเลือกคนเดบิวต์ เอาแค่ เจ็ด ผมได้ที่ แปด สิ่งที่ผม รู้สึกว่าเป็นประสบการณ์ที่มีค่าที่สุดก็คือตอนที่ผมได้ออกไปเจอโลกกว้าง แล้วเราได้เห็นสิ่งที่เราอยากเอากลับมาบอกเล่าต่อให้กับรุ่นน้องของเราที่มีความฝันแบบเดียวกับเรา มันทำให้ความฝันของเราชัดเจนขึ้น มันทำให้เป้าหมายของเราชัดเจนขึ้น ผมว่านี่แหละคือสิ่งที่ผมได้รับจากโครงการนี้ ผมได้เรียนรู้ทัศนคติ ได้เรียนรู้การใช้ชีวิต ได้พัฒนาทุกๆอย่าง ชีวิตเปลี่ยนครับ หน้ามือเป็นหลังมือ หมายความว่าผมกลายเป็นคนที่ดีขึ้น ผมได้ทุกอย่างจากที่นี่ครับ ชีวิตเด็กคนหนึ่งเปลี่ยนไปหลังจากที่ได้รู้จักโครงการที่มีชื่อว่า TO BE NUMBER ONE สำหรับทุกๆคนที่ได้มีโอกาสติดตามโครงการ TO BE NUMBER ONE ขอบคุณมากๆที่เข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่ง ในการที่จะทำให้โครงการนี้ยังคงอยู่ต่อไปในอนาคตข้างหน้าเพื่อเป็นสถานที่ที่ดีสำหรับเยาวชนรุ่นรุ่นต่อไป ร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับการต่อต้านยาเสพติดไปพร้อมกับโครงการนี้ด้วยกันครับ คนที่ไม่ได้อยู่ไม่ต้องเชื่อคำพูดผมก็ได้ว่ามันดียังไง ดูสิ่งที่เยาวชนหลายๆคนได้จากที่นี่ไปคุ้มค่าครับ